มา มาสวัสดีครับ พบกับพี่เจ๋งครับ หมากัดยางกับอีกคลิปหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับมีโจทย์มาให้ทำอีกแล้ว คราวนี้อย่างที่บอกว่าเรามีโจทย์ให้ทำทุกวันอยู่แล้ว อย่างวันนี้มีพี่สาวคนหนึ่งนะครับ โทรหาผมเมื่อวานตอนเย็นว่า เฮ้ยเจ๋งวะพรุ่งนี้เดี๋ยวพี่จะรถไปจัดทรง ก็แกก็มาประมาณสักตอนนี้ประมาณสัก สิบเอ็ดโมงนะครับของวันนี้โจทย์ของแกก็คืออยากให้รถนิ่มขึ้นนุ่มขึ้น นะครับ คราวนี้ พอคุยไปคุยมาปุ๊บเนี่ยปรากฏว่ายางแกก็เริ่มหมดดอกแล้ว เราก็ได้ประสานทางแกไปว่าพี่งั้นผมจัดชุดใหญ่พี่เลยนะครับ งั้นเดี๋ยวเราไปดูว่าวันนี้จะจัดอะไรบ้าง สิ่งที่ได้ไปวันนี้นะครับเป็นรถ All New D-Max นะครับน่าจะประมาณปี สองพันสิบ กว่านะครับ เดี๋ยวไปดูว่า รถรุ่นนี้ตัวนี้มันจะใส่แล้วมันจะหล่ออะไร ล้อยางโช้คแล้วก็ทรงที่เราจัดให้นะครับ เดี๋ยวไปกันว้าก็มาถึงกระบวนการที่เราต้องประกอบโช้คแล้วนะครับ ก็นี่ครับเป็น Aztexfoce ปรับเก้าระดับแกนสิบหกนุ่ม
นุ่มหนึบ
ยืบอ่า ปรับระดับได้ด้วย
ปรับได้ปรับระดับปรับความหนืดได้ปรับสูงปรับต่ำได้
อ่าตัวนี้ก็คือมันตัวนี้ก็คือ ใช่ ก็คือตัวนี้ก็คือเหมือนกับปรับสูงปรับต่ำได้ว่างั้นเถอะออกแบบตัวใหม่แล้ว
อ่าครับ ใช่
เออนั่นแหละครับ เดี๋ยวไปต่อหน้าเกิด ไปอยู่ที่ในรถต่อเลยครับผม นะครับ ก็จากที่พี่ได้เกริ่นไปแล้วใน เมื่อกี้ คราวนี้เราจะมาดูว่าช่วงล่างเนี่ยเราจัดอะไรให้เขาไปนะครับ ให้พี่เขาไป เดี๋ยวไปดูนะครับ ข้างหลังนะครับ เราใส่เป็น Aztexfoce นะครับ ตัวปรับเก้าระดับนะครับ นะครับ แล้วก็เรา เพิ่มประสิทธิภาพเข้าไปในการจัดทรงเข้าไปก็คือกล่องนะครับ กล่องเนี่ยเราใช้สองนิ้วนะครับ ก็คือเราใช้ยางก็เป็นหนึ่ง สองห้าห้าห้าสิบสิบแปดนะครับ ก็ตัวนี้ปรับได้เก้าระดับนะครับ แล้วก็ที่ผมบอกย้ำเสมอว่าอุปกรณ์ที่เราใช้เนี่ยค่อนข้างไม่ใช่ค่อนข้างเนี่ยต้องบอกว่าแข็งแรงครับ เป็นเหล็กนะครับ ไม่มีแบบกรอบๆแล้วก็ไม่มีตกร่องไม่มีแผ่นเสียงแผ่นเสียงตกร่องนะครับ เอาละครับทั้งคู่เลยนะครับ เดี๋ยวอย่างที่บอกว่า เราเก็บสีเน้นเลย เก็บสีกันสนิมให้นะครับ โอเค กับอีกหนึ่งผลงานก็คือ เราก็จะแถมปลอกกันสั่นไปให้นะครับ ช่างครับปลอกกันสั่นทำไมครับ ใส่เพื่ออะไรครับ
ไม่ให้ล้อมันดิ้นได้ครับ
นึกว่ากันความเร็ว <laughs> กันความเร็วที่ร้อยยี่สิบ นี่นะครับก็คือปลอกกันสั่นนะครับทุกคันเราแถมให้นะครับผม จัดไปต่อมาเอาละครับ ก็มาถึงกระบวนการที่ดูสเปคของยางครับ ก็จะเป็นในส่วนของวันนี้ที่เลือกใช้ก็จะเป็นตัว ที สามสิบเจ็ด นะครับ ตัว แปดนิ้วครึ่ง หกลูกตรงนะครับ ก็ สเปคนี้จะไม่ล้นนะครับ ไม่ยื่นเหมาะกับรถตู้ครับ แต่เรามาใส่ตัว D-Max ตัวนี้มันก็จะโอเคอยู่นะครับ ในส่วนของยางวันนี้ลูกค้าเลือกใช้เป็น Spartan นะครับ สองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปด ดูการที่ใส่ล้อ แปดนิ้วครึ่ง มันก็จะอมพอดีสำหรับซัมสุภาพสตรีนะครับเหมาะมากเพราะว่า กันฟุตบาทนะครับได้เลยนะครับดูความสวยงามของมันนะครับ เอาละครับมาถึงกระบวนการสุดท้าย เราไปรอจากเราที่เราได้ลองรถมาแล้วครับเดี๋ยวเราจะ ไปดูที่ สับเซตก็คือสุดท้ายก็คือการ test รถนะครับแล้วก็เช็คความเรียบร้อยให้กับลูกค้านะครับก็อย่างที่บอกครับ วันนี้นะครับ โจทย์เราจากพี่สาวทางไกลนะครับพัทยาก็ เป็นรถ Isuzu D-Max นะครับ แล้วก็ขอแบบไม่ล้นไม่ยื่นนะครับ จริงๆเนี่ยแกมาก็คือมาเปลี่ยนโช้คนะครับตอนนี้คือด้วยความที่ยางเปลี่ยนที่เราไปเป็นป้ายแดงสามปีก่อนนะครับ ก็ อย่างที่บอกว่ามันหมดแล้วนะครับเราก็เลยต้องเปลี่ยน คราวนี้ยกชุดเลย ล้อนะครับเป็น ที สามสิบเจ็ด ตัวออฟ ตัวความกว้างของล้อเนี่ยสเปคจะเป็นแปดนิ้วครึ่งนะครับ ก็ยางนะครับที่เราใช้เนี่ยก็จะเป็นยางสปาร์ตันสองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปดนะครับ โดยการที่ หน้ากับหลังขนาดเท่ากัน ข้อดีของมันก็คือเวลาที่สลับยางครับมันก็จะง่ายกับการสลับยางนะครับส่วนโช้คนะครับข้างหน้านะครับเราใช้เป็น Aztexfoce นะครับตัวแกนสิบหกนะครับปรับเก้าสไลด์ได้โหลดได้หนึ่ง สอง สามนะครับแล้วก็ส่วนข้างหลังเนี่ยก็เหมือนกันนะครับเป็น รถสเปคอ่าดูความล้นนะครับเราบอกว่าแปดนิ้วครึ่งจะล้นไหมไม่ล้นนะครับ ก็ มุดดูได้ก็จะเป็นตัว Aztexfoce เหมือนกันครับตัวปรับเก้าระดับ ตรงนี้ก็คือ แกนสิบหกเหมือนกันนะครับดูครับ โคตรสวยนะครับ เอาละครับอย่างที่บอกว่า วันเนี้ย เราได้ส่งงานแล้วแล้วก็ใครมีโจทย์มาให้ทำก็โทรหาพี่ได้นะครับว่าจะเข้ายังไงก็บอกมาส่วนความเหมาะสมของการใช้งานของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับความชอบไม่เหมือนกันบางคนชอบขาวบางคนชอบดำแล้วแต่นะครับ ชอบอะไรบอกมาจัดให้นะครับก็ทั้งหมดทั้งมวลนี้ เป็นความ ละเอียดของร้านนะครับอีกทีหนึ่งวัสดุต้องเน้นว่าเราใช้งานวัสดุที่ แข็งแล้วก็มีคุณภาพนะครับราคาเราจะบอกว่าเราไม่ถูกที่สุดนะครับเราก็ไม่แพงที่สุดเหมือนกันเพราะฉะนั้น มาได้ครับเจอกันได้ทั้งวันนะครับจากวันนี้เป็นต้นไปเลยครับลด แน่นอนนะครับจากกันไปแล้วครับกับคลิปอีกคลิปหนึ่งนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ